สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านสวยทำเลดีนะคะ ติดถนนลาดยาง แล้วก็ตัวบ้านมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีด้วยกัน2หลังเนาะขนาดของที่ดินคือ 356 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ พิกัดอยู่หมู่1ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ เจ้าของขายนะคะ ยกแปลงเลย 356 ตารางวาเนี่ย3,500,000 บาท ราคาเนี้ยเจ้าของร่วมโอนร่วมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านของเรานะคะ จะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนะคะ แล้วก็ถนนที่วิ่งเข้ามานะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนศรีนาวาวิ่งเข้ามาตรงวัดศรีมงคลนะคะ ถนนศรีนาวาก็คือถนนจะวิ่งเข้าไป เขาใหญ่นะคะ ถนนหน้าบ้านเราเป็นถนนลาดยางกว้างมากๆเลยนะคะ10 ล้อสามารถสวนกันสบาย ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะออกไปตรงตลาดท่าแดงนะคะ ถนนสุวรรณสอน33นะคะ จากนี่ออกไปตลาดท่าแดงแค่5 กิโลเองนะคะ การเดินทางตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินของเรานะคะ ติดถนนเลย แล้วก็นี่ด้านหน้าก็มีประปาเนาะในบ้านก็มีไฟฟ้านะคะ บ้านเลขที่ตรงนี้135นะคะ135บวกกันเป็น9เลขมงคลมากๆเลยนะคะนี่รั้วให้ดูรั้วนะคะ เห็นไหมรั้วทำถาวรนะคะรั้วปูนแล้วก็เป็น เหล็กนะคะ เหล็กดัดสวยงามเลยนะคะ รั้วมีทั้ง4ด้านแบบนี้เลยเนาะ ประตูนะคะก็เป็นประตูเหล็กนะคะ แน่นหนามากๆเลย นี่ทางเข้าบ้านเนาะ ในบ้านก็มีต้นไม้นะคะ มีหุบกระจงด้านหลังก็จะมีมะยงชิดนะคะ อันนี้เราเข้ามาบริเวณตัวบ้าน บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ครัวเนาะ ส่วนบ้านหลังเล็กด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ครัวไทยด้านหลังเนาะ ไล่ไปทีละหลังนะคะ ตัวบ้านหลังใหญ่นะคะ เนี่ย จะมีที่จอดรถด้านหน้านะคะ สามารถจอดได้3คันเลยนะคะ อันนี้ครอบครัวใหญ่จอดได้สบายเลยเนาะ แล้วก็ตัวโรงรถเทพื้นปูนคอนกรีตไว้อย่างดีเลยเนาะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ก็มีเหล็กดัดไว้นะคะ ประตูเป็นประตูกระจก หน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจกนะคะ เข้าไปลูกค้าก็จะตกใจมากเพราะว่าห้องรับแขกหรือห้องโถงใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ พื้นปูกระเบื้องไว้นะคะ ฝ้า ทำสวยงามเป็นฝ้าหลุมนะคะ ด้านนี้ ผนังข้างในก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้คือห้องโถง แล้วก็มาไปดูห้องนอนนะคะ อันนี้ก็หนึ่งห้องนอน ห้องนอนอันนี้ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นไซส์กลางนะคะ ส่วนห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านนี้นะคะ ห้องนอนใหญ่นี่ใหญ่มากๆเลย ใช้หน้าต่างทั้งหมด8ช่องเลยนะคะ ค่ะไปดูฝั่งด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีประตูเข้าอีกประตูนึงนะคะ ถ้าเข้าด้านประตูด้านหลังก็จะมีห้องนอน3ห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ขนาดเล็กนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็ก ปูกระเบื้องไว้เช่นกันทาสีนะคะ ตีฝ้าไว้เรียบร้อยนะคะ ตีฝ้าใหม่ทาสีใหม่นะคะ นี่ห้องนอนเล็กนะคะ อีกห้องหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องที่4แล้วนะคะ ที่เหล่งพาชม ห้องนอน ก็จะเป็นห้องที่4 ประตูนะคะ ประตูก็เป็นประตูไม้ จะเป็นห้องที่5ค่ะ นะคะ แล้วก็ มี ครัวนะคะ บิวอินนะคะ ก่อเป็นครัวปูนนะคะ มีซิงค์ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครก เดี๋ยวพาไปดูหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะคะ ออกมา อันนี้ก็จะเจอหลังเล็ก อันนี้หลังเล็ก ห้องนี้ก็ห้องใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ ให้ดูแนวรั้วด้วย หลังเล็กห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำหลังเล็ก นี่ก็จะเป็นครัวไทยนะคะ ครัวเปิด เหล่งพาเดินชมรอบบ้านนะคะ อันนี้พื้นที่ขาดอีกแค่ 44 ตารางวาก็ 1 ไร่นะคะ ใหญ่พอควรเลยยังเหลือพื้นที่อีกนะคะ เห็นไหม มีมะพร้าวปลูกมะพร้าวไว้นะคะ มีมะยงชิดนะคะ มะยงชิดก็ต้นโต มะยมนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้าน อันนี้เขาเพิ่งมาเคลียร์ลิงไป ตัดต้นไม้ที่มันเกะกะออก ตรงนี้ได้วิวเขาใหญ่ด้วยนะคะ เขตนี้เป็นทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ บริเวณโดยรอบ อันนี้ก่อสร้างอย่างดีเลยนะคะ คนออกแบบเป็นฝรั่งนะคะ ออกแบบไว้ ข้างหน้าก็เป็นวิวทุ่งนานะคะ เขาทำนากัน ข้างหน้าข้างๆทำนา ส่วนเขาที่เห็นนะคะ เนี่ยเป็นเทือกเขาใหญ่ ตรงนี้นะคะ พิกัดใกล้ๆนะคะ จะอยู่ใกล้กับตัววัดศรีมงคลนะคะ ห่างกันประมาณ 200 เมตรนะคะ หรือถ้าจะไปตลาดท่าแดงนะคะ ตลาดท่าแดงตรงถนนสุวรรณศร33เนี่ย ก็ประมาณ 5 กิโล หรือถ้าจะวัดระยะนะคะ จากตัวโรงพยาบาลนครนายก โลตัสนครนายกนะคะ ก็ประมาณ 12 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ 86 กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะจะมี ตลาดนะคะ ตรงตลาดนัดนะคะ ก็จะมี ตรงวัดโพสีอะค่ะ ก็จะมีวันเว้นวันเลยจะมีตลาดนัด หรือถ้ามีทุกวันนะคะ ก็ไปตลาดท่าแดงนะคะ ก็ห่างประมาณ 5 กิโลเนาะ จะมีรถสัญจร ตัวที่ดินของเรานะคะ นี่ถ้าเอาหน้ากว้างนะคะ ที่ติดถนนเนี่ย ตัวหน้ากว้างที่ติดถนน กว้างประมาณ 35 นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะแคบหน่อยนะคะ ด้านหลังก็ประมาณ 23 นะคะ แนวยาวหรือแนวลึกก็ประมาณ 50 เนาะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะที่เขาปลูกเนี่ยเขาจะหันหน้าประตูนะคะ ออกทิศใต้นะคะ หันหน้าประตูทางลงรถเนี่ยออกไปทางทิศใต้นะคะ ส่วนถ้า ตัวถนนนะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ เจ้าของก็เลยออกแบบให้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะร่มเย็นพอสมควรเลย ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ คือ 8 เมตรนะคะ ใครอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ บ้านพักตากอากาศก็ หลังนี้ก็เหล่งก็แนะนำเนาะเพราะว่าราคาไม่สูงก็คือ ขนาด 356 ตารางวานะคะ เจ้าของขาย 3,500,000 บาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้ด้วยเนาะแล้วก็บ้านนี่เขารีโนเวทให้ใหม่เลยนะคะทาสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่เลยนะคะ พร้อมอยู่เลยบ้าน หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ